Corrector จาก beautilab สาม สีนะคะทุกคนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีแบบนี้เลยค่ะนี่คือสีเก่านะคะ ทุกคนเป็นสีพีชนะคะ แล้วก็สีใหม่ก็คือจะเป็นสี light และสี deep ค่ะเนี่ยเราจะเน้นไปที่สี deep นะคะทุกคนเพราะว่าสีมีความส้มแบบว่าไม่เข้มมากนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองกัน อย่างสีพีชนะคะ เราก็จะมาเอาลงเป็นตรงนี้ใต้ตานะคะ ถ้าใต้ตาไม่เข้มมากนะคะ ทุกคนก็สามารถใช้สี deep ได้เนี่ยบริเวณที่แบบว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ ก็สามารถลงสีพีชได้เลยนะคะ ส่วนสี light นะคะ เราก็สามารถเอามาลง อันนี้เหมาะสำหรับคนผิวขาวนะคะ ส่วนสี deep นะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนสี deep ก็ต้องเป็นสีที่เราเอามากลบปานอยู่แล้ว ปาดไปเลยค่ะ จะปาดทิ้งไว้ก็ได้นะคะ เพื่อให้เนื้อนะคะ มีความแน่นขึ้น เวลาเกลี่ยมันก็จะกลบได้ดีขึ้นนะคะ แปรงที่ใช้เกลี่ยก็ของ beautilab นะคะ แล้วก็เกลี่ยเลย อุ้ยเราขอเช็ดหน่อยเช็ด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 เอามาเกลี่ยสีสว่างก่อนดีกว่าค่ะ ตรงนี้ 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 แล้วก็สีพีชเห็นไหมใต้ตาก็คือดูตื้นขึ้นเลยนะคะ แล้วก็มีความแบบเข้ากับผิวมาก เราก็จะมาเกลี่ยสี deep กันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนเห็นไหมกลบเม็ดสีได้แบบจึ้งมาก แล้วเนื้อเกลี่ยง่ายนะคะ ไม่หนักผิวแล้วก็เซ็ตตัวไวด้วยนะคะ แล้วก็จะใช้พัฟกดอีกทีนึง เพื่อให้สีนะคะมันติดผิวขึ้น แล้วก็สามารถลง cushion หรือรองพื้นทับได้เลยค่ะ ค่อยๆไล่ขึ้นไป และนี่ก็คือลุคที่ได้จากการใช้ Corrector beautilab กลบนะคะทุกคน อันนี้สี deep นะคะ แล้ววันนี้เขาใช้ cushion ที่ไม่ได้แบบกลบได้มิดมากนะคะ แต่ว่ายังไงตัว corrector นะคะทำการกลบเม็ดสีรอยเขียวรอยคล้ำอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างมิดเลยนะคะ มันเลยไม่มีความเขียวของปานที่มันโผล่มามากเกินไปนะคะ เห็นปะก็จะมีความกลบเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยทุกคน คือสวยมาก ไปลองใช้กันได้นะคะ